สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ เช่นเดิมนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณทุกๆการติดตาม การกดไลค์ กดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดแชร์ Super Thanks การสมัครสมาชิก แล้วก็การ renew สมาชิกในทุกๆเดือนนะคะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์คลิกปุ่มด้านล่างนี้ได้เลย เปิดไพ่ส่วนตัวใกล้ปิดรับแล้วค่ะ ก็แอดไลน์ทักแชทเข้ามาจองคิวได้เลยนะคะ ในช่วงนี้ วันนี้วันที่ 5 กันยายนนะคะ ในยามเช้าวันนี้ไพ่ใบแรกคือ The Sun นะคะ ไม่ว่าทุกคนจะเข้ามารับชมช่วงเวลาใดก็ขอให้เป็นพลังงานของทุกคนในช่วงเวลานั้น ฟังไว้เป็นภูมิคุ้มกันจิตใจ สื่อกลาง guideline สร้างความสุขมีพลังให้กับทุกคนในทุกๆวันเสมอในทุกๆคลิปนะคะ วันนี้ 5 กันยายน The Sun นะคะ เร็วมากเลยวันที่ 5 ละ เราก็ขับเคลื่อนเดินไปทุกๆวัน นี่คือชีวิตใหม่วันใหม่วันสดใสนะคะ เรื่องราวข่าวดีที่สุดกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ คุณกำลังเดินไปสู่ท่ามกลางของชีวิตเส้นความสำเร็จของเรา เราสามารถเลือกเส้นทางเดินความสำเร็จของเราได้ 1 2 3 4 นะคะ เราจะทำมันนี้ เราจะเดินอย่างนี้ เราจะเป็นแบบนี้นะคะ มีหลายอย่างเราสามารถวางแผน มีเป้าหมาย แล้วก็ทำให้ได้นะคะ สร้างสิ่งนั้นให้ได้จริงๆ เพราะว่านี่คือ The Sun ความสำเร็จการเฉลิมฉลอง ความจริงที่กำลังจะเกิดขึ้น แสงสว่างที่ ส่องมาหาทุกคน เพื่อให้ได้เห็น ได้ค้นหาตัวเองเจอ ได้ตามหาเส้นทางความฝันของตัวเอง ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองฝันนะคะ สิ่งที่คุณตามหากำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ สวยงามมากๆเลยกับไพ่ใบแรกนะคะทุกคน สวยงามมาก ทีนี้มาดูนะคะว่า ในเวลานี้ไพ่อยากจะบอกอะไรกับทุกๆคน ไพ่อยากจะบอกอะไรกับทุกๆคน สิ่งใดกำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน ในตอนนี้เวลานี้ค่ะ สิ่งใดกำลังจะเกิดขึ้นไพ่อยากจะบอกอะไรกับทุกๆคน Strength เข้มแข็ง Justice และก็ Six of Wands นะคะ สวยงามมาก นี่คือสัญญาณของความเข้มแข็ง สัญญาณของการปกป้อง สัญญาณของความกล้าหาญ ความเป็นตัวเองนะคะ ความภาคภูมิใจในสิ่งที่คุณกำลังเจออยู่ตอนนี้ เวลานี้นะคะ Take what you need, pay what you can นะคะ ชัยชนะกำลังเกิดขึ้น คุณกำลังได้รับข่าวดีมาก พลังงานอันอบอุ่นนะคะ ภายใต้ ความสุขความเบาสบายของตัวตนของคุณเองสำคัญมาก คุณเป็นที่รัก คุณเป็นที่รักของ ครอบครัว คุณเป็นที่รักของตัวเอง สิ่งที่คุณกำลังเจอคือประสบการณ์อันมีค่า แล้วก็การก้าวไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มากๆของชัยชนะที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะ Strength คือความกล้าหาญแล้วก็ความอดทนที่เติบโตนะคะ เติบโตด้วยการสร้าง เติบโตด้วยความเป็นผู้นำ เติบโตด้วยการสร้างด้วยลำแข้งของตัวเองจริงๆ เติบโตด้วยทุกสิ่งทุกอย่างที่มันมีเป้าหมายมีการเรียบเรียงนะ อย่างที่บอกไปว่าเมื่อสักครู่มันมีเป้าหมายและการเรียบเรียงบางอย่างของชีวิตในสเต็ปในแต่ละวันที่ง่ายๆด้วย แล้วก็เป้าหมายอันยิ่งใหญ่ด้วย อะไรที่ทุ่มเท อะไรที่เราต้องทุ่มเทอะค่ะ ความทุ่มเทของเรา ถ้าเรารู้สึกว่ามันคือสิ่งที่ มีความสุข มันคือสิ่งที่ใช่ มันคือสิ่งที่สำคัญ เราจะทุ่มเท ความทุ่มเทนั้นก็ได้มาจากผลลัพธ์ที่กำลังเกิดความสำเร็จและชัยชนะเกิดขึ้น ทุกคนกำลังฮึบสู้ ทุกคนกำลังก้าวเดิน ทุกคนกำลังได้เจอความสำเร็จและชัยชนะที่กำลังจะเกิดขึ้น กำลังที่จะได้เติบโตนะคะ ขยับขยายสู่ในทิศทางในด้านงานนะคะ ในสิ่งที่ทำ ฝีไม้ลายมือในสิ่งที่ทำ ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องง่ายที่จะค้นหาตัวเองเจอ ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะได้ชัยชนะความสำเร็จมา ได้จากความพยายามมาหลายปีเนิ่นนานจริงๆนะคะ กว่าที่จะได้ ถ้วยรางวัลนะคะ ถ้วยรางวัลแห่งความสำเร็จ ถ้วยรางวัลแห่งความสุขที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน สวยงามมาก คุณกำลังได้รับข่าวดีนะคะ ความคลี่คลายของสถานการณ์ปัญหากำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ นี่คือ Ace of Swords นะคะ การตัดสินใจชัยชนะและก็ผลสำเร็จที่กำลังจะเกิดขึ้นอยู่ที่คุณตัดสินใจ นะคะ ตั้งใจเชื่อมั่นในตัวเอง คุณเป็นผู้เลือกหนทางว่าคุณจะทำยังไงดีนะคะ จะเดินตรงไปหรือจะเดินไปทางซ้ายหน่อย แล้วก็อ้อมไปหน่อยนะคะ หรือ ใช้เหตุผลใช้สัญชาตญาณความรู้สึกของเรา อะไรที่ มันเป็นสิ่งที่แบบ สมมุติเราจะเดินตรงไปมันตรงไปไม่ได้นะคะ ถ้าตรงปุ๊บมันคือการหักมันคือการพัง เราจะ smooth ยังไง ไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือว่าการตัดสินใจหรือว่าการหาทางออกในเรื่องราวนั้นๆ เชื่อว่า มีทางออกสำหรับทุกๆคนแน่นอน สิ่งที่คุณกำลัง คิดอยู่นะคะ ทางออกที่ 1 2 3 4 จงเด็ดเดี่ยวในตัวเอง จงเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตัวเองนะคะ ความคิดมันอาจจะบอกเราแบบนี้ แต่สัญชาตญาณของเราบอกเราแบบนี้ ความ smooth ความ ความ smooth ความเบาสบาย ความสุข ในตัวเองทำให้คุณปลดล็อกในสิ่งที่เป็นอยู่ในตอนนี้เวลานี้ เพราะฉะนั้นเชื่อมั่นในสิ่งที่กำลัง รู้สึกนะคะ แล้วก็วางแผนเริ่มต้นใหม่ตัดสินใจใหม่นะคะ ในชีวิตนี่คือการสื่อสารนะคะกับตัวเอง การสื่อสารกับตัวเอง การตัดสินใจเห็นไหมคะ justice เกิดขึ้นแล้วก็หนึ่งดาบเกิดขึ้น การตัดสินใจการสื่อสารกับตัวเอง การเข้าใจพลังงานของตัวเอง หยุดนิ่งเพื่อทบทวน หยุดนิ่งเพื่อหาทางออกกับปัญหาแล้วก็เรื่องราวนั้นๆ คุณกำลังได้รับการติดต่อ ได้รับข่าวดีจากใครบางคนด้วยนะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับทุกๆคนในตอนนี้ เวลานี้สัญญาณของความสำเร็จทั้งนั้นเลย Nine of Wands นะคะ คุณแข็งแกร่งมากเกินกว่าที่จะถอยหลังกลับไปแล้วนะคะ ไม่มีอะไรที่ทุกคนทำไม่ได้ King of Swords เกิดขึ้น ความสำเร็จที่ได้มาจากความสำเร็จที่เพียรพยายาม King of Pentacles แล้วก็ The Lovers เกิดขึ้น คุณจะได้ตัดสินใจนะคะกับเรื่องราววิถีชีวิตในการเดินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความรักไลฟ์สไตล์ชีวิตที่เป็นอยู่ 5 ดาบ The Lovers เกิดขึ้นแล้วก็ Ace of Cups เกิดขึ้น ปล่อยวางเรื่องราวความอึดอัดความไม่สบายใจจงเป็นตัวของตัวเอง สิ่งที่สำคัญที่สุดคือคุณนะคะ คุณเป็นผู้ที่กุมนะคะ เป็นผู้ control นะคะชีวิตของเราอยู่ไลฟ์สไตล์ของคุณที่กำลังจะเดินหน้าต่อไปนะคะ คุณสามารถที่จะสร้างไลฟ์สไตล์ของตัวเองได้ ในตอนนี้เวลานี้ไม่ว่าไลฟ์สไตล์นั้นจะคือการแต่งตัวในวันนี้นะคะ การ เขียนบทความในวันนี้ การอ่านหนังสือในวันนี้ทุกอย่างเกิดขึ้นที่คุณ ทุกอย่างคือเป็นสิ่งที่คุณคิด คุณประมวลผล คุณวางแผนมาแล้วว่าคุณจะทำอะไร สิ่งที่คุณกำลังเจอคือประสบการณ์อันล้ำค่ามากๆ และแสนวิเศษที่สุด เพื่อที่จะทำให้เราเติบโตไปในวันข้างหน้า ทำให้คุณสร้างความสำเร็จ ทำให้คุณได้มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ มีความอุดมสมบูรณ์ พืชสวนนาไร่ที่เต็มไปด้วย ความชุ่มฉ่ำ ความอุดมสมบูรณ์ ไม่แห้งแล้ง ไม่เหน็ดเหนื่อย เหมือนในอดีตที่ผ่านมา เพราะว่าคุณกำลังใช้ประสบการณ์ ใช้ความสมัยใหม่ ใช้ความคิดสร้างสรรค์นะคะ ใช้เหตุและผลและความอดทนในเป้าหมาย เพื่อไปสู่ความสำเร็จที่ดีกว่า เพื่อที่จะเติบโตนะคะ มีพืชสวนนาไร่ อุดมสมบูรณ์ไปด้วยไวน์องุ่นนะคะ อยากที่จะแบบทำแยม ทำไวน์องุ่น หรือว่านำองุ่นไปขายทุกอย่างก็คือเกิดขึ้นได้ด้วยความแบบเชื่อใน intuition ของตัวเอง ออกตามหาความฝันของตัวเอง ออกตามหาในสิ่งที่ตัวเองเดินตามความสุขของตัวเอง เดินตามหัวใจของเรา เพราะหัวใจแล้วก็ความสุขของคุณ คือความสำเร็จที่ได้มา ถึงแม้มันจะเหน็ดมันเหนื่อย แต่มันมีความสุข มันมีความสุขมาก นะคะ มันเป็นตัวของตัวเอง มันคืออิสรภาพค่ะ King of Pentacles คืออิสรภาพ ทาง อารมณ์ ทางวัตถุทุกอย่างเลยทีเดียวนะคะ มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ดูความเจริญรุ่งเรืองของตัวเอง คุณกำลังปลูกร่างสร้างชีวิตด้วยแบบเต็มรูปแบบมากๆเลยนะ กับสิ่งที่รอ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณกำลังมีตอนนี้คือ เหตุผลนะคะว่าทำไมเราจะต้องตัดสินใจ ทำไมเราจะต้องอดทน ทำไมเราจะต้องทำอะไร 1 2 3 4 เพราะว่ามันคือเป้าหมาย มันคือเรื่องจริง มันคือความสำเร็จที่มันกำลังจะออกมาตามขั้นตอนสเต็ปของชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น ความรัก The Lovers ความรักกำลังเข้ามาหาคุณ ความรักที่จะมีตัวเลือกเข้ามาหาคุณ เพราะคุณดึงดูด King of Pentacles คุณมีเสน่ห์นะ ทุกคนมีเสน่ห์ ทุกคนมีเอกลักษณ์ตัวเอง ทุกคนมีแรงดึงดูดของตัวเอง ทุกคนมีคู่รักคู่ชีวิตที่รออยู่ และเป็นคู่รักคู่ชีวิตที่ดีด้วย แต่คู่รักคู่ชีวิตที่ดีย่อมมาช้า นะคะ ย่อมมาช้า ย่อมสมหวังยาก เพราะว่าคือคุณค่าของความรักนะคะ ที่เป็นรักที่รักแท้จริงๆ ย่อมมาจากสิ่งที่แบบได้มายากอยู่แล้ว มันคือการเกินเอื้อมนะคะ เพราะว่าเรากำลังเจอใครที่เป็นคนที่ใช่ เป็นคนที่รู้สึกว่าอยากที่จะทนุถนอม อยากที่จะ ไขว่คว้าสิ่งสิ่งนั้นมาให้ได้ แม้ว่าจะต้องสู้กับอะไรก็ตาม แม้ว่าจะต้องแข่งขันกับตัวเอง แม้ว่าจะต้องสู้กัน ต้องถกเถียงกัน ต้องอะไรกันก็ตาม แต่คือชัยชนะที่แบบไปด้วยกันนะคะ ไปในความสำเร็จด้วยกัน สร้างชีวิตด้วยกัน สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกัน Four of Swords ทุกอย่างต้องใช้เวลานะคะ ถอยกลับมาเป็นตัวของตัวเอง ไม่ว่าเรื่องราวความสัมพันธ์ สุขภาพ การงาน การเงินนะคะ จิตวิญญาณของคุณต้องการอะไร แต่สุดท้ายมันจะต้องมีเวลาให้กับเรื่องราวนั้นๆ ใช่ไหมคะ ตัวเราเองยังต้องมีเวลาให้กับตัวเราเอง ความรักก็คือต้องมีเวลาให้กับความรัก มีเวลาให้สเปซให้กันและกัน ความสำเร็จก็ต้องมีเวลาให้ความสำเร็จกว่าที่จะเดินไปสู่ความสำเร็จและเป้าหมายได้ ก็ต้องใช้เวลาในสิ่งสิ่งนั้น เชื่อว่าทุกคนกำลังอดทนกับความสำเร็จที่มีคุณค่ามากๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะว่าทุกอย่างได้มาจากความพยายามจริงๆนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ทีนี้เรามาดูไพ่สำรับนี้กันนะคะ มาดูไพ่สำรับนี้ Ten of Wands Knight of Swords เห็นไหมคะ ความสำเร็จได้มาจากความพยายามและก็ความทุ่มเทจริงๆ สวยงามที่สุดเลย The Lovers เกิดขึ้นด้านหลังคืออะไร Four of Swords ใช่ไหมคะ แล้วก็ The Hermit King of Cups สวยงามมาก เชื่อใน Intuition ของคุณ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับทุกๆคนในตอนนี้ เวลานี้ คุณกำลังได้ ไปฮันนีมูน <laughs> คุณกำลังได้พบเจอพบรักได้พบเจอกับใครบางคนที่ตกหลุมรักคุณทั้งตัวและหัวใจ คุณกำลังได้เจอคนรักความรัก คุณกำลังได้ Three of Earth สัญญาณของความท้าทาย สัญญาณของการจดจ่อนะคะ ความทรงจำ การจดจำนะคะ การตั้งเป้าหมายตัวเองชัดเจนความตั้งใจนะคะ ในการวางแผนในรายละเอียดนะคะ ความใส่ใจ ไม่ว่า ทุกคนตอนนี้อาจจะใส่ใจการเงินการงานนะคะ แล้วก็สุขภาพของตัวเองด้วยเช่นกัน เชื่อว่ารายละเอียดในชีวิตจะทำให้เราได้ตระหนักถึงสาเหตุการเกิดขึ้น การมีสติกับตัวเอง การมีสมาธิกับตัวเองในการทำเรื่องราวสิ่งนั้นๆ การก่อเกิดในสิ่งนั้นที่กำลังจะเกิดขึ้น คุณกำลังท้าทายตัวเองนะคะ อย่างที่บอกว่าตั้งใจกับสิ่งที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันคือคุณค่าของคุณน่ะ มันคือคำว่าวิเศษและก็แสนวิเศษมากๆที่จะพาคุณไป คือไม่รู้จะใช้คำพูดใด นี่คือแสนวิเศษจริงๆ หมายเลข5 belonging นะคะ learning แล้วก็ traditions นะคะ ทุกคนสวยงามมากๆเลย เพราะคุณคู่ควรกับคุณค่านะคะ คุณคู่ควรกับคุณค่าที่จะได้รับความสำเร็จในตัวเองนะ วันนี้วันที่ 5 วันนี้วันที่ 5 กันยายนนะคะ ทุกคน อย่างที่บอกว่า คุณเป็นคนที่โสดนะ ทุกคนเป็นคนที่โสด มีเสน่ห์ มีเอกลักษณ์ในตัวเองมากๆ คุณกำลังตั้งใจใส่ใจที่จะค้นหาตัวเอง ตั้งใจใส่ใจที่จะทำงานสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ ประสบความสำเร็จไปในทิศทางของการเปลี่ยนแปลงในด้านอื่นๆ คุณกำลังสร้างคุณค่าในตัวเอง สร้างคุณค่ายกระดับตัวเองไปสู่ความสำเร็จ ที่ ทุกด้านจริงๆ สู่อิสรภาพความจริงของชีวิตจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นคุณกำลังได้เรียนรู้กับคุณค่าทุกทิศทางของชีวิตเลย ไม่ว่าจะเป็น ความรักการงาน การเงิน สุขภาพ แล้วก็จิตวิญญาณของคุณที่รวมเป็นหนึ่งเดียวกันนะคะ คือคุณค่า มากๆของชีวิตที่กำลังได้ตื่นรู้ success อะไรที่เป็นเต็มรูปแบบในตัวเองนะ ก้าวไปสู่การยกระดับความสำเร็จในทิศทางในด้านนั้นๆนะคะ สวยงามที่สุดเลยนะคะ วันนี้เป็นบางสิ่งที่กำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณไปสู่ในทิศทางของความจริงที่กำลังจะเกิดขึ้น ความจริงของชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น ผลลัพธ์แห่งความจริงที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน Seven of Fire นะคะ นี่คือชัยชนะ นี่คือความสำเร็จ นี่คือความท้าทาย จงท้าทายความฝันของคุณ ท้าทายอำนาจของคุณนะคะ ที่จะนำพาคุณไปสู่ หนึ่งดาบขึ้นอีกครั้ง สู่ passion สู่แรงบันดาลใจ สู่การตัดสินใจ สู่การสื่อสารนะคะ ตัดสินใจอย่างตรงไปตรงมานะคะ เลือกและตัดสินใจในทิศทางที่คุณมีความสุขและสิ่งที่ใช่ของคุณ เพราะว่าคำอธิษฐานของคุณสำคัญมากๆเลย การตัดสินใจของคุณคือการเปลี่ยนแปลงชีวิตไปสู่ในทิศทางในด้าน เส้นทางนะคะ การเติบโตในด้านของการเงินที่จะนำพาให้คุณไปสู่ความอุดมสมบูรณ์ โอกาสต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ เงินกำลังจะมาหาคุณโอกาสเซอร์ไพรส์ของขวัญนะคะ ที่งดงามมากๆกำลังจะมาหาคุณ เหมือนคุณกำลังได้คุณค่าทรัพย์สินนะคะ อสังหา ความสำเร็จข่าวดีจากงาน ข่าวดีจากเงิน โอ้โห ข่าวดีจากความรักสวยงามมาก balance control self control การเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายนะคะสำหรับทุกๆคนกำลังจะเกิดขึ้นหมายเลข 14 คุณกำลังโยกย้ายชีวิตไปสู่จุดเปลี่ยนของชีวิตในสิ่งที่ดีกว่านะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางคนรักความรัก สิ่งที่คุณตั้งใจไว้กำลังจะเกิดขึ้นจริง ใจเย็นๆนะคะ ใจเย็นไว้ ผ่อนคลายกับสิ่งที่คุณ control ไม่ได้ จงกลับมา control ตัวเราเองนะ จงเป็นตัวของตัวคุณเอง นางฟ้าไกด์และปกป้องคุณอยู่ ให้คุณได้หลับสบาย ให้คุณได้ผ่อนคลายกับความตึงเครียด ให้คุณได้ผ่อนคลายกับสิ่งที่คุณไม่สามารถ control ได้ จง control ตัวเองนะคะ จงเป็นตัวของตัวเอง แล้วเราจะรู้สึกว่าเราจะมีความสุขมากขึ้น และนี่คือ Queen of Earth นะคะ อย่างที่พูดไปเมื่อสักครู่ว่าคุณคือ King and Queen of Pentacles นั่นเองนะคะ คุณกำลังได้รับความสำเร็จในชีวิตในทิศทางของอิสรภาพ นี่คือสัญญาณของอิสรภาพนะ successful จริงๆ กับความสำเร็จที่จะได้รับนะคะ มีงาน มีเงิน มีการเติบโต มีบ้าน ปลดหนี้ ปลดสิน มีทุกอย่างพร้อมนะ ทรัพย์สินอสังหาเพื่อเติบโตต่อยอดไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองไปเรื่อยๆนะคะ ทุกอย่างมันกำลังพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนั่นเองนะคะ สวยงามมากๆเลย ทีนี้มาดูไพ่สำรับนี้ยืนยันคำตอบสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน Good Fortune สวยงามมาก คุณกำลังโชคดี คำว่าโชคดีเกิดจากจังหวะ timing ที่บางสิ่งเราอาจจะคาดไม่ถึงว่าอยู่ๆก็มีโอกาสนี้เข้ามาในชีวิต อยู่ๆก็รู้สึกว่าบางสิ่งที่มันตึง บางสิ่งที่มันรู้สึกเครียด บางสิ่งที่มันรู้สึกว่ามันจะมีทางออกสิ่งนั้นไหม อยู่ๆมันมีทางออกเข้ามา อยู่ๆคุณได้รับโชคดีนะคะ จากการตัดสินใจ โชคดีจากงาน โชคดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ โชคดีจากผู้ที่อุปถัมภ์ค้ำชูอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่โชคดีมากๆที่กำลังจะเกิดขึ้น คือความโชคดีคือแสงสว่างของชีวิตจริงๆ ที่นำพาไปสู่ในสิ่งที่ใช่และก็ที่ถูกต้องของชีวิตนั่นเองนะคะ คุณกำลังเจอแสงสว่างที่งดงามมากๆนะของในความสำเร็จในด้านของการงาน คุณกำลัง คุณกำลังแบบ เรียกได้ว่าจากที่เคยล้มนะคะ เพราะว่ามันเกิดก้าวไม้เท้าเกิดขึ้น เคยล้ม เคยเสียใจ เคยเจ็บปวด สิ่งนั้นกำลังจะ ฟื้นฟูกลับมานะคะ เป็นคุณคนเดิม ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพของคุณ สภาพจิตใจนะคะ ในทุกๆด้านกำลังที่จะฟื้นคืนกลับมาสู่ความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์สิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น ฟื้นคืนสู่คุณค่าในตัวตนของคุณนะคะ ที่กำลังวัดความสำเร็จในทิศทางของการเติบโตนั่นเองนะคะ Time to get out and have fun ถึงเวลาที่คุณจะออกไปสนุกสนานแล้วนะคะ นั่นหมายถึงว่าอาจจะถึงเวลาที่คุณจะได้รับข่าวดีนะคะ ออกไปได้รับ รอคอยรับตำแหน่งหน้าที่การงานการเติบโต ออกไป enjoy ชีวิตใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในช่วงเวลาทำงานหนักแล้วก็ต้องมีแบ่งเวลาที่จะแบบได้พักผ่อนกับตัวเองบ้างนะคะ อะไรแบบนี้ โอ้ สวยงามมากเลยนะคะ You are on the road to success นะคะ Good luck นี่คือตำแหน่งหน้าที่การงาน นี่คือความรัก นี่คือของขวัญ นี่คือจดหมาย ข่าวดีที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ไหนดูซิเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ คุณอยู่บนทาง สู่ความสำเร็จ นี่คือ Good luck คุณกำลังโชคดี คุณกำลังดึงดูดโชคดีเข้ามา ลมกำลังพัดความโชคดีมาหาคุณ หรือคุณกำลังได้รับข่าวดีจากชาวธาตุลม นะคะ หรืออะไรบางอย่างของคุณจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนกุมภาก็ได้เช่นกันนะคะ ธาตุไฟจริงๆออกมาทุกธาตุเลยนะคะ แต่พลังงานเหมือนกับว่ามันเป็นลมพัดมา ซึ่งไพ่ก็หล่นมาหล่นมานะ เหมือนอะไรมันพัดมา ที่จะบอกให้คุณได้รู้ว่าขอให้คุณเชื่อมั่นว่าคุณกำลังโชคดี Good luck คุณกำลังดึงดูดโชคดี คุณเป็นคนที่โชคดีได้ คุณสามารถปรับพลังงานของตัวเอง เป็นผู้ที่โชคดีได้ เรื่องจริงนะคะ เรื่องจริง เวลาที่เรามีพลังงานดีๆ เวลาที่เรารู้สึกว่ามีความสุข enjoy กับตัวเอง เราจะรู้สึกว่ามีความสุขมากๆนะคะ รู้สึกว่า คลื่นลมนะคะของ You are on the right path ทุกคน อนาคตอันใกล้นี้ คุณกำลังประสบความสำเร็จ คุณกำลังได้รับข่าวดี บอกได้เลยค่ะว่าไพ่ที่หล่นมาเมื่อสักครู่ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นะคะ มีสายลมพัดผ่าน มีบางสิ่งบางอย่างพัดให้คุณได้เห็นกับไพ่สำรับนี้ที่เกิดขึ้นซ้ำ แล้วซ้ำอีก เวล ความมั่งคั่ง สวยงามมาก คุณกำลังประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรือง Bird นะคะ Flying ข่าวดีกำลังบินมาหาคุณ News is on the way ข่าวดีกำลังมาหาคุณนะ คุณกำลังโชคดีมาก อย่างที่บอกว่าสถานการณ์บางอย่างเราอาจจะรู้สึกว่าคาดไม่ถึงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น แต่มันมีข่าวดีเกิดขึ้นเสมอนะคะ ทำให้เราได้เห็นว่าเรามีโอกาสดีๆมากมายที่จะได้ประสบความสำเร็จที่หรือว่าจะได้ตามหา ไลฟ์สไตล์หรือว่าตามหาความฝันของตัวคุณเอง คุณจะได้ คุณจะได้ปลดหนี้ปลดสิน มีชีวิตใหม่ มีสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่ารอคุณอยู่แน่นอนนะคะ สวยงามมากๆเลยทุกคน สวยงามมากๆจริงๆ ทีนี้ขอยืนยันคำตอบของไพ่สำรับนี้หน่อยนะคะ ขอยืนยันคำตอบสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน จะมีจดหมายแห่งรักมา เหมือนมีใครกำลังเดินทางมาหาคุณ มีใครอยากบอกรักคุณ มีใครกำลังพาความสำเร็จมาให้กับคุณ คุณกำลังคว้าความสำเร็จด้วยหน้าที่การงาน การเติบโตในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ จริงๆด้วย 9 เหรียญสวยงามมากๆเลยนะคะ คุณจะเป็นคนที่โสดแบบมีคุณค่ามากๆ ขอยืนยันคำตอบสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคน นี่ค่ะ ออกมาแล้วนะคะ 1 ดาบเกิดขึ้นอีกครั้งค่ะทุกคน 1 ดาบ คุณกำลังได้รับชัยชนะ คุณกำลังได้รับคำตอบ คุณกำลังได้รับการติดต่อสื่อสาร The Chariot คุณกำลังได้รับข่าวดีจากคนไกลแดนไกล คุณกำลังได้ตัดสินใจกับอะไรบางอย่างของตัวเอง นี่คือ powerful ของความสำเร็จและสัญญาณของชัยชนะ อย่ายอมแพ้ don't give up นะคะ The Hangman Knight of Cups แล้วก็ Queen of Pentacles ว้าว Queen of Pentacles ขึ้น 2 ใบ Nine of Pentacles ด้วย นี่คือสัญญาณของ Earth Sign กำลังบอกให้คุณได้รู้ว่า คุณกำลังดึงดูดคู่ควรคุณค่าของชีวิตเข้ามาด้วยอิสรภาพด้วยความสุขของคุณ The Hangman Nine of Cups และจงเชื่อมั่นในเสน่ห์ของคุณ ในคุณค่าในตัวตนของคุณ เพราะว่าคุณกำลังดึงดูดความรักที่แสนโรแมนติกเข้ามามากๆ คุณจะเจอใครที่เขาแบบมีเสน่ห์นะคะ แล้วก็ปฏิบัติกับคุณ take care กับคุณเป็นอย่างดี คุณกำลังได้เจอความรักที่โรแมนติกมาก โรแมนติกโดยที่คุณไม่รู้ตัวว่ามันจะโรแมนติกแบบไหน เพราะคุณคือผู้ดึงดูดทุกอย่างเข้ามาในชีวิตจริงๆนะคะ คุณโสดแบบมีคุณค่ามาก โสดแบบสวยรวยเสน่ห์จริงๆนะคะ ทุกคนสวยงามที่สุดเลยนะคะ นี่คือสิ่งที่ยืนยันคำตอบ อดทนอดใจรอกับสิ่งที่คุณรอคอยในสิ่งที่ใช่ของชีวิตนั่นเองนะคะ และสิ่งที่ถูกต้องด้วยกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ The Hangman ใจเย็นนะคะ ทุกอย่างมีเวลาของเรื่องราวนั้นๆ วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ